จตุปัจจัย ข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มอย่างต่างๆมันนั่นแหละเนาะที่เฮาเคยได้แพร่กันมา ตั้งแต่ช่วงก่อนๆพุ่นแล้วเนาะเอาตามนั้นโลดเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มี สิได้ส่งไปเรือไปสังฆทานรวม ทั้งแขกเฮา
มื้อนี้ก็เป็นมื้อบุญออกพรรษาพี่น้องเอ๋ย
สาพันกีบเนาะ อาอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ชาวบ้านก็หลาย มาทำบุญใส่บาตรกัน ตอนนี้เพิ่นใส่บาตรแล้วเจซีก็ใส่แล้วเรียบร้อย
ยังไงเราเพิ่นมาบริจาคไปซอยเหลือ ทางวัดเมืองสวรรค์เนาะนี่ต่อมานี่ก็แม่ยายศรีแก้วอาสา
วันนี้วันบุญออกพรรษา เราพากันมาทำบุญพี่น้องเอ๋ยเอาบุญนำกันเด้อจ้า มาแปะถาดพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก่อนจ้ะ ข้าวต้มขนม ก็สิแปะกันจังซี่แล้วนะ มื้อนี้ก็ ชาวบ้านชาวเมืองชาวพุทธทั้งหลายก็พากันลงมา ทำบุญใส่บาตรกันพี่น้องจนล้นวัดเลยมื้อนี้ ลงมานั่งข้างล่างนำ
นำกันเด้อพี่น้องเฮา
ก็เขา
นางหนักน้อยเนาะสามสิบพันกีบ นางแปรหนึ่งร้อยบาทเนาะเอาต่อมา
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ป ณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมาสปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุพันเต อาทิกัลยาณังมัจเสกัลยาณังปริโยสานากัลยาณัง สาทังสาปยัญสนังเกวระปริปุณังปริสุทธังพรหมจาริยังปกาเสตโนกาสาอาราธนังกโลมา ขันเข้าให้เพิ่น
เสร็จแล้วพี่น้องค่ะ
อ่า อ่า
กลับบ้านค่ะ
ขอมนขอนิมนต์เมื่อทุกรูปทุกนาม
กลับแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำไป
ที่อยู่ใน
รดต้นไม้
วัด แห่งนี้เนาะก็จงอยู่จำอยู่นี้เหมือนเดิมเหมือนเก่าคือเก่าแน่เนาะ
อ้าวแตกสวดเลยบัด
คือแต่เก่าผ่านมาส่งพรรษา
รองเท้าค่ะ
เนาะ อ่าขอนิมนต์เด้อ นี่ก็ บอกเติมเนาะผู้ใดก็เชิญเด้อ
น้ำที่หยาดแล้วก็จะเอาลงมา
ลงมาที่จะ ตื่นได้เนาะเพราะว่ามื้อนี้
หยาดอยู่พื้นต่อนะคะพี่น้องเอ้ย
ก็สิได้ นำส่งกับท่านเอกเนาะ
ฮะ ใช่
เออท่านเอกจะส่งขึ้น
ไปโรงเรียนกระทาปานนี้พอแล้วเฮ้ย
เมื่อ เมื่อสวรรค์เนาะผู้ใดผู้ใดได้
เอาน้ำมาหยาดกับพี่น้องเอ้ย
ก็ลงมาได้ ทางวัดในเทศบาลแทน ได้เงินกีบอยู่แปดแสน
อืม นะโอเค
แปดสิบพันเนาะแปดแสนเจ็ดสิบพัน
ไปทาง
แต่ก็มีเงินบาทอยู่
มีกรรมมีเวรต่อกัน
แต่คนตรงที่ก็
อ่าสุขติ
คือสีแดงเนาะ ยังเหลือหาพัน
เอาเป็นว่าตักบาตรใส่แล้ว
สามร้อยเจ็ดสิบบาท
กลับวันนี้พี่น้องเอ้ยหลั่งไหลกันกลับบัด เจซี่ก็สิขึ้นไปแล้วก็สิได้ไปซอยเจอำมาลาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
อันนี้ ได้อยู่แปดแสน หนึ่งหมื่นเนาะ
จึงได้ก็ติดตามมานี่ลงมาทำบุญเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุคนมื้อนี้วัน
แปดแสนหนึ่งหมื่นกีบเนาะเป็น เนาะ
ออกพรรษาพี่น้องเอ๋ย
เพราะว่าเป็น
บรรยากาศผู้คนลงมาทำบุญกัน
มาหรือเปล่าเนาะ
หลวงหลายนะพี่น้องเต็มจนล้นวัดเลยมื้อนี้
ใน ในวัด
เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งเจซีสิไปเกี่ยวข้าวซอยเจอำมาลาอีกมื้อนี้พี่น้อง
เอ๊ะ ท่าน
อิ่มบุญอิ่มบุญมาสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย คนกลับจากทำบุญเป็นเส้นเป็นสายพี่น้องเอ๋ย โอ้ยพี่น้องเอ๋ย อำมาลาสิได้เกี่ยวข้าวอยู่ว่ามื้อนี้นะฝนสิมาอีกแล้ว มืดแลที่มาอีกแล้ว สิบ่ได้ไป กู้ข้าวหนีฝนซอยนางอีกแล้วบ่ครับมื้อนี้ นางคือสิบ่ได้เกี่ยวต่อ อันนี้ข้าวน้องเมื่อวานนี่สามให้พี่น้องได้เจ็ดกระสอบพุ่นนะคะ ข้าวน้อยเดียวก็ได้เจ็ดสอบมันมากมันงามเติบนะพี่น้อง โอ้ยจะไปหาปั่นเช้าก่อน เดี๋ยวสิไปซอยนาง ประมาณสิได้ค้นข้าวนี่แหละมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นางคือสิบ่เกี่ยวต่อบ่ฮู้ได้เพราะว่าฟุมันมืดมาอีกแล้ว ติดตามไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย สิหอบข้าวหนีฝนหรือว่าจังใดมื้อนี้นางอำมาลามาแล้วพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าเจสี ลัดลงมาทางอันแจวัดบ้านอำมาลาพี่น้องบ่ได้ไปทางเถียงนาเพิ่น เพราะนาเพิ่นอยู่อีกฟาก ก็เลยมาลัดเพิ่นอยู่ทางนี้ หนทางหนทาง ลัดมานาเจ๊อำมาลา โอ้โอ้โอ้ตายแล้ว ขับรถมือเดียวยิงแค่ลงนี่แล้วตายแล้วฉัน แต่ว่าบ่ฮู้นางเกี่ยวหรือบ่นะพี่น้องเอ้ยเห็นว่ามันมืด จากนางเกี่ยวหรือนางสิขนเขาซื่อๆล่ะ แต่ก็ไปเบิ่ง เอาล่มมาให้นางเลยล่มตั้งแต่นางมาอันไล่สดอยู่บ้านเจสีตั้งแต่พวกกันกับอภละ แม่เพิ่นก็ถามหานางก็ถามหาแท้ๆเจ้าของเอาไปนางลืมพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮอดหน้านางเลยพี่น้อง อันนี้ทางลัดมานะพี่น้องเอ้ย เธอรู้ไหมว่าน้ำตาฉันไหล ใช่ล่ะ ใช่ล่ะคน มันลงมาเกี่ยวอยู่บ่เด้ หรือว่าเพิ่นขึ้นกินข้าวหรือว่าจังใด นี่ล่ะหน้านะครับ เป็นแต่เอ่ยบุญบ่ให้ผมเกี่ยว เกี่ยวอยู่จ้ะเกี่ยวอยู่จ้ะ มันมาอีกแล้ว มันมากับสายฝน <laughs> ยังยาวต่ออยู่บ่นึกว่าสิฟังฝน ทั้งหือทั้งเกี่ยวเลยเนาะ โพดโพ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเพราะว่า ฮะ วันที่สามสามสี่ผมรู้จัก หูยเอาไปได้กระหอบหนีฝนซะเนาะ โพดโพคือบ่ได้สิเบิดล่ะคะ ก็ดีคือกันมันจังบ่ฮ้อน <laughs> มันจังบ่ฮ้อนเนาะไอ้รุ่น ยอง ทางนี้ก็พอน้องเมยน้องทำมัดพี่น้องเอ้ย มัดยองล่ะค่ะเอาฟ้าวฟ้าว <laughs> ก็เดี๋ยวว่าสิฟังฝนเผากูว่าสิได้มักคือเขาซื่อๆมื้อนี้เผาเกี่ยวอีกบ่คะ ยองเลยบ่คือจังใด ฮะ อ้าวเที่ยงนี่มันมาฮอดแล้วค่ะนี่ก็ได้พวกเธอกระเบิ่งติล่ะ เมฆหมอกนะคะ เออมันบ่ฮอดแต่เที่ยงได้นี่นะมันสิมาฮอดแล้วนี่นะก็ดีคือกันมันจังบ่นาบ่ฮ้อนคือว่านี่มันฮ้อน เจ้าว่า
สบายดีพี่น้องอยู่ไกลๆเพียนอยู่ป่ะพี่น้อง
เห็นค่ะเห็นค่ะความสวยเห็นหมดเลยค่ะ
บ่ตกพนันยังกับพนันรถจ้ะค่ะฝนมันสิตกวันที่สิบเจ็ดพอวันที่สิบเก้า
เจ้าว่า พยากรณ์อากาศใหญ่
มื้อนี้นะมันตกกระจริงแต่ตกทางอื่น
เหรอ
เออนางว่านะ
บอกเองก็เอง
คันคันมันตกดิอ่ะ
มันคุ้มๆนี่นะ
ฝ่าฝ่าหัวเอามาลาหลดคนตกนี่
มืออื่นมืออื่นนี่ตกแน่นอนแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมีตกอยู่แต่บ่แห้ง
จากเลยข้าเจ้าว่าที่ยังนี่เออ
เออตกอยู่มื้อนี้แต่ว่าบ่แห้ง
ตกกระตกบ่แห้งมันสิไปปล่อยเงียดเพราะห้ามหมอยเปียกนะแล้วก็คาดไป
บ่เปียกแล้วหมอยหัวมึงเลยจะเปียกก่อน หมอยมันอยู่ไหนมึงแน่ผูผู
มันลงหมดแล้วดิค่ะมันฮักโกกฮักโกกนี่เธอหญิง
ค่ะเข้าใจค่ะยิงข่าวกันยังคนอันนั้นอยู่เดี๋ยวเกี่ยวข่าวกับพี่น้องเอ้ย
อันก็สิคนนี่ผมมัดก็มัดนี่นะ
เออเออโอ้ยเนาะบ่ลืมลืมนี่แล้วแต่เก่าใส่สีแดงแห้งกระตกนัก <laughs> ก็เลยใช้ธรรมดาจะยันพ้นน้ำข่าวอำลา
ดำบ้าว
มาเกี่ยวข่าวก้อยค่ะก้อน
เกี่ยวเข้าคอยก่อน
จะไปเกี่ยวของเจ้า
ไปมึงในลงบนแล้วนี่
มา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 พี่น้องเอ้ยเกี่ยวข่าวก้อยต่อค่ะอำมาลายิงแขวแล้วค่ะเป็นวัดกึกๆอยู่ค่ะ
มึงในมันนอนถ่าเจ้าอยู่นี่เบ้าดำเข้าคอยนี่
ไม่ผ่านบ่อนโอ้ละเนาะที่แรกว่าจะได้มาฮือเข่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่านางเกี่ยวค่ะนางไม่หวั่นนางบอกมึงมาโลดนาง
นางไม่กลัวฝนสิ
มาโลดมันจังบ่ฮ้อนนางว่าลมโหยๆมื้อนี้ค่ะว่านี่ปวดหัวตุบๆนะคะมาเกี่ยวหน่อยเดียวก็ได้
ว่า อึ้งตึ้งว่าแต่โอ้
กระตกว่าฝนสิมาดีได้เนาะ
ย มันจะมีลมมีแรงมีอะไรชะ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 
ทั้งหยาทั้งข่าวจะค่ะมุนลุยปุ้ยนะคะเอาไปต่ำใส่นี่คือสิใหม่ค่ะ
บ่ใหม่ไปได้เฮ้ยมันยังชุ่มอยู่บ่ใหม่ไว้ปานใด
คือขี่ใช่คือว่าอยู่ห้อยของเราจะจวดเยอะแดดๆนะ
เออ
ยายลาจุดอันตาโต
ว่านี่มันกรอบพอดีได้
ยายลาตาเต่าเฟืองในชัวลาจูดว่านกินน้ำคนคุ้มคนกองยังใหม่จนเบิด
เออ
ต่อเพื่องว่าโยนลงน้องให้น้ำใสน้ำใสแล้วจูดไปแหละ
ถ้าเสือขึ้นคาดแน่แต่จูดแน่
แม่นยังก็ต่อเครื่องนี่ยศลงน้องให้มันนำใจครับ
ให้นี่ก็ปริญญาดอกพี่น้องเอ้ยหยาร้ายเจ้าค่ะ
อ่า แต่ว่าฉันอยู่ตอนนี้มาพอมันก้อยลงเลยฉันจะเลี้ยวเห็นแต่หยา
ยังแต่เขาบอกก่อนคือว่าเขางามอยู่มาก่อนไม่ใช่เขาไม่ใช่หยา
เออ มันเหี่ยวลงเลยหญ้าพยังเขียวก็เลยยังงามหญ้า หญิงเฒ่ากะยังคนอยู่พี่น้องเลยควักแวบๆอยู่ค่ะ
บ่ได้แม่นแล้วบ่
บ่ผลผลกันประมาณรถหนึงนี่นะเพราะมันพ้นบ่แล้วผมว่านี่เท่าไหร่ก็สิแล้วละละแล้วคนก็เหลือให้เดียวค่ะวันมันแดงก็เลยไม่ได้ซอยเธอซะทุกมัน
หาเลาะซอยตะหมู่บัดเกี่ยวสิผัดเมื่อยพอดี
บ่ได้เฮ็ดบ่
ใส่สโลมชมประเทศจ้าเพิ่นว่า
บ่นะคะเดี๋ยวปีนี้ต้องมาปีนี้บ่แม่นว่าวนะจะให้ฮอดหูค่ะอีนี่มึงจะว่าเอาเด้อกูบ่ได้ค่อยเมื่อยได้ปกติกูตื่นมากูกาดมยาดมแล้วค่ะเออแต่ข้ากูกินยาอันนี้หรือว่าเป็นน้ำไปฉีดวัคซีนมาบ่คืออะไรพี่น้องเอ้ย
เนาะจักว่าเป็นวัคซีนใด
ไข้แน่เดี๋ยวได้เออจะให้ฮอดหูฮอดหางเด้ออย่ามาได้ยินได้เออนะเพราะว่าเมื่อยม้อยลงอีก <laughs> ปีนี้อีสีต่างปีกายอยู่นะ เก้าแล้วโอ้ยยังน้อยหนึ่งกะ สีได้ วางช่วงเดือนก่อนๆก็ยังเมื่อยม้อยเมื่อยม้อยอยู่ จะกินข้าวได้แน่ละค่ะ คือจะย่างเป็นคนสืบต่อไปอีกจักมือ ฮอดมือใด โอ้ยอีนี่ คุณแม่ไม่เห็นต้นข้าวเลย
มีแต่หญ้าเอาต้อยพี่น้อง บ่แม่นอันหน้ามันล้างงามก็งามพี่น้องงามหม่องงามคือกัน
มองกี่ไร่ก็บ่จะพัฒนานะคะ
อุ้ยหม่องโน้นๆก็มีแต่หญ้า
เนี่ย
เออเอาเจ้าค่ะเนี่ย
อันนี้นั่นก็ต้องเกี่ยวมีใช่
เฮ้ยคือว่ากูน่ะมันเหมาะสมแต่กับข้าวขี้ไร่ดีกว่า <laughs> ตอนข้าวหมูเกี่ยวข้าวงามบ่ได้มาซอย
เขา เขางามบ่ได้เกี่ยวน้ำหมูบ่
เออ
มันพ่อเขาบ่เกี่ยวเขาจะพ่อเขาสิได้
ไปปื๊บอายุนั่น
ไล่บ่พ่อเฮ็ดยังก้อยพ่อ
เมื่อนั้นก็ลงไปเกี่ยวข้าวข้างนอกก็เลือกอยู่ผู้เดียวให้นึง โอ้โห คือ แต่มันล้มนี่แหละค่ะ
มีแห้งบ่มีแห้งแน่
ล้มแล้วก็ล้มเอื้อนพ้นคือได้ คือน้ำเกี่ยวน้ำขาเกี่ยวแล้วก็มัดลงนะพอมันกอยเลย
อืม
ต้องสนใจตากไปตากเม็ดเอา
เกี่ยวไว้บ่ได้ดอกเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ มันหักทบลงเลย
เลือกเอาอยู่ในสิ่งที่ไว้เท่าไดคะคันว่าบ่มีหญ้ากันยังว่า
คันสิเต้ยใส่ก็ได้บ่มีเหือมีแห้งเลยจ้ะค่ะเมื่อยค่ะเออ
ขี้มูกปัดฟาดเยอะ เอามาลากกับบ่ได้พักผ่อนเลยค่ะพี่น้องเอ้ย
เมื่อยเป็นหวัดเออ คลิปฉันยังบ่ถ่ายเลยจ้ะค่ะฉันเมื่อย
เป็นหยัง
เมื่อยปากพ่อ
บ่เป็นหยังเจ้าบ่ทายก็กสิทายดอกก็บ่ได้เมื่อย <laughs> เจ้าเมื่อยเจ้าก็เกี่ยวเขาแล้วก็เว้านิดหน่อยบ่ต้องเว้าหลายเนาะพี่น้อง <laughs> เจ้าก็บ่เว้าหลายเฮ้ย นายน้ำลายฟูมปาก ก็เกี่ยวเขาอย่างเดียวก็ได้ ลงไปใส่บาตรไปว่าอย่าพอหนีป่าบอกเลย
ลงไปที่ลงเลย
เออ
ยังพอปบปลายอ่ะ
อย่าพอก็บ่อยู่เพราะว่า
นี่พ่อเบรกได้เงินฉัน
ให้ลายเถอะบ่ใส่บาตร
ที่มาเสียเงินลงถวายพ่อบ่อยู่
โอ้ มื้อเช้านี่คนจนล้นวัดอะไรได้มื้อเช้านี่
ก็หลายเลย
คนหลายได้ในบ้าน คนเยอะแยะ อุกอ่างอุกอ่างทางใจ เกี่ยวเขาก้อยรอไอบิดมีไอผู้เขาผู้เที่ยวมานังจีใส่หนอก็เขานั้น บ่อยากเห็นนะพี่น้องสำใดสำหนึ่ง ต้องได้เปิดเอาอยู่แถวหญ้านะมันเล่นซ่อนแอบอยู่ต้นเขาก็ได้ แต่ว่าเย็นนะคะวันนี้เย็นสบาย
อากาศดีดี
นี่ก็เกี่ยวข่าวที่สองสี่ห้า หกทางนั้น หาบ่หาทางนางเอกนะคะพี่น้องเอ้ย ทางคุณกับบ่แม่นแล้วหรอบ่เขาเออยังเนาะเขาเออรุ่นกับทางคุณยังอยู่
สบายดีพี่น้อง กำลังจมหานางหญิงเจี๊ยบอยู่
เกี่ยวพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมืออื่นสิอันนั้นนางมาดอกค่ะ สิโคมเพลงนางมาดอกมืออื่น
จำไว้ต้องมา
เออ มารับผิดชอบเลยเกียร์คือว่าอะไรหึงนะให้ผู้เฒ่ามาอันดำซอยแล้วมันเลยก้อยอีนี่ เออ
เมื่อยเด้
เมื่อยก็พักหญิง นางอนิกาขี้มูกไหลปอดปอดๆอยู่ แต่ว่านางก็ไม่ได้พักเลย
หาพันเข่ามาอาม่าเองด้วยจ้า
เออ หามาพี่นาง
พันรีสอร์ทนี่บ่เอานะคะบ่เอา
เอาคือว่าพันรีสอร์ท
มันสอดไปสอดมาเลยนะคะ เดี๋ยวพันโรงแรมบัดที่เนี่ย
เอาพันโรงแรมมันเป็นอะไรมันนอน
มันนอนเกี่ยวค่ะ
อ่ะคันพันสูงๆเนี่ยเขาจะเอื่นพันอีกอย่างค่ะ
ฮะ
เขายืนเกี่ยวนี่
เอ้ยพันแบบนั้นบ่
เออ
พันอีหยังนะ
พันคอนโด
พันคอนโดบ่
เนาะมันสูงเลย
โอ้ยยืนเกี่ยว
ยืนเกี่ยวแล้วมันหักสีลมที่พันคอนโดค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้สนิทกับพี่น้องยองเขายองต่อนะคะ มันยังยองบ่คักแล้วก็สิยอง
มาเอาพี่น้อง
เออ
บรรยากาศดีมันเกี่ยวข้าวยอง
<laughs> ก็ยังดีอยู่นะคะ มันบ่แดด
พันรีสอร์ทจ้าพามาเอานะคะ
เออ <laughs> ผู้ใดอยากได้พันเขาพันรีสอร์ทมาเอาน้ำอามาลาเด้อค่ะ พี่น้องเอาเป็นว่าคลิปนี้กันจบไว้ซ้ำนี้แหละค่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องปองไปเบิร์สกุลสุคนมื้อนี้กับวันออกพรรษานะคะจีซีก็ขึ้นมาแต่ใส่บาตรแล้วก็ฟ้าวมาหาอามาลานะคะฟ้าวมาเบิ่งซื่อๆนี่แหละค่ะ <laughs> ไปแล้วพี่น้อง